สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ ผมพามาดู ฟักแฟง งาช้าง อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เอ่อ คราวที่แล้วผม เก็บไปลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ คือมีแค่ลูกเดียวเลยนะครับ ต้นนี้นะครับ ใบใหญ่ๆเห็นไหมครับ พอผมเก็บไปนะครับ นี่ลูกต่อไปมันออกมานะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ ลูกนี้ ลูกนี้ อ่า มันออกมา คาดว่าจะใหญ่เหมือนเดิมนะครับ นะ ออกทีละลูกนะ สังเกตดูนะครับ มีอีกแต่ดูไปดูมามีอีกลูกหนึ่งครับ ที่คลาดสายตาไปนี่นะครับ ลูกนี้มันอยู่บนพุ่มไม้ นี่นะครับ น่าจะใหญ่เหมือนกันนะครับ พันธุ์นี้ใหญ่นะครับเห็นเห็นเลย นะ ปล่อยให้มันเลื้อยขึ้นไปบนต้นสะเดาดำนะ สะเดาดำเนี่ยเป็นพืชที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เป็นพืชสมุนไพรนะครับ ผมก็ยังไม่รู้สรรพคุณเท่าไหร่นะ เอามาจาก อะไรนะคุณทองธรรมดานะครับ นะอาจารย์ทองเขาเรียก เป็นคนที่ให้ความรู้ด้านการเกษตรได้ดีมากนะครับลองติดตามดู นะครับ เราได้มาต้นหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปลูกใหม่ๆ สามสี่ ปีที่แล้ว นะตั้งแต่ตั้งบ้านใหม่เลยนะครับ ปลูกช่วงนั้นน้ำมันขังนะครับไม่ค่อยขึ้นมันเพิ่งมาขึ้นช่วงนี้นะครับ นี่ครับพุ่มต้นอันนี้ของผม นะ ฟักแฟงงาช้าง บักโตนนะ นี่พุ่มมันขึ้นไปยึดครองต้นสะเดาดำไว้เลย นะครับกิ่งนี้นี่โน้มลงมาเลยเพราะมันหนักนะครับ คราวนี้รับสองลูกเลยนะครับคราวที่แล้วรับแค่ลูกเดียว อันนี้มันกิ่งมันกิ่งมันรับสองลูกไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ แต่อย่างน้อยก็เหลือต้นหนึ่งละนะ อ่ายังเหลือกิ่งหนึ่งขึ้นไปนะครับ สะเดาดำเนี่ยก็จะ เอ่อขยายพันธุ์ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะตอนกิ่งทำอะไรไว้ นะ อาจจะหาต้นกล้าเล็กๆของสะเดา บ้านเรามาทำเป็น เสียบกิ่งนะครับ ครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ พามาดูบักโตนเฉยๆนะครับนะฟักแฟงงาช้าง ต้นใหญ่ๆเลยนะครับลูกใหญ่ๆเหมือนคราวที่แล้วที่ผมลงไป นะครับรอบนี้ออกสองลูกนะครับ แล้วก็ใหญ่เร็วมากนะครับตอนที่เก็บไปในต้นลูกนั้นยังไม่ขึ้นเลย นะ พอเก็บปุ๊บ แตกปั๊บ ใหญ่เร็วมากเลยนะครับ อ่า มันเหมือนจะมีอีกลูกหนึ่งแต่ไม่ติดนะครับเหี่ยวลงไป นะ ถ้าไว้หลายลูกมันก็ไม่ใหญ่ก็ยังว่านะครับ นะครับ คลิปนี้เช้านี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ